ไก่น้อยบ่คุณยาย
ไก่น้อย
<laughs>
ฝันแปลกๆยังว่า
ฝันแปลก
ยังว่าหัวขวัญกัน
ชุดนั้นก็เป็ดอันนี้ง่อยอึกก็ยัง
โอ
จำได้อยู่ค่ะ
้ ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาอำเภอกันทรลักษ์นอกก็เลยแวะมาเล่นนำคุณยายมาถามเบิ่งความฝันว่าคุณยาย
อยากหัวอีหลีความฝัน
ฝันใหม่หรือบ่ครับ หรือว่ายังเป็นตัวเก่าเนาะที่คุณยายพระภูมิเจ้าที่เพิ่นมาหาคุณยาย คุณยาย270กระโดดนั่นล่ะเพิ่นบ่มาเนาะคุณยายเนาะ
มาแล้ว
โดนนั่นล่ะเพิ่นเพิ่งมางวดนี้ครับเป็นงวดแรก
18 แล้วเขา
ของปีนี้ ขึ้นปีใหม่เพิ่นมา ปีหนึ่งมาแสดงว่าตอนนั้นก็มา
1808
ต้นปลายปีเนาะแต่ว่าปีนี้มาต้นปี
เพิ่นมาปลายปีเด้บอกเลขคุณยาย270
<laughs> แมน แมน ครับผมก็เลยต้องมาถามเบิ่งว่า
270
ตัวเลขยังเป็นตัวเก่าหรือบ่พอดีครับ มาเจอกับคุณยายของพอดีครับ คุณยายของก็อยู่นี่เนาะ อันไก่น้อยแล่นเขาหู้จังไดก่อคุณยาย
ไก่น้อยแล้วเขาหูเพิ่นก็ว่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเพิ่นว่า
มันบอกยายเบิ่ง
เบิ่งเด้อสิแล่นเข้าหูเพิ่นว่าก็แล่นกลับไปแล่นกลับมานั่งเบิ่งอยู่สามคนหัวพากันหัวว่าซั่น
นั่งเบิ่งเข้าไป
จักมันไผดอกมานั่งเบิ่งมาเบิ่งนำ
แล่นเขาอีดีนี่บ่
แล่นเข้าอีหลีแล่นออกแล่นเข้า
แล่นเข้าแล่นออกแล่นเข้าแล่นออก
หรือฝัน
ก็ฝัน
โอ้ฝันแต่ว่า
ความฝัน
ความฝันนั่นนะว่าแต่มัน
ไก่น้อยแล่น
แล่น
แล่นเข้าหูเข้า
แต่ว่ายายนั่งหัวขวนมันเอ้า มันเข้าหูไปเฮ็ดหยังหนอ เข้าหูให้ยายเบิ่ง แล่นออกแล่นเข้า
<laughs> เอาลืมไม้เนาะโอ้ยลืมไม้คุณยาย
เป็นแต่อย่าหัวเนาะ
ก็เป็นแต่อยากหัวอยู่ครับท่านผู้ชม
หัวตรง
แต่ก่อนนั่นที่หยังก็ 28นั่นเป็ดน้อย
ได้หน่อยเนาะ
เป็นหน่อย
เป็ดน้อยก็ออก28เพิ่นมาบอก28 28อยู่หั่นบัดนี้ไก่น้อย3ตัวว่าซั่น
แล่นกลับไปกลับมาอยู่
<laughs> แล่นเขาหู้อยู่หั่นล่ะแล่นเขาแล่นออกอยู่หั่นล่ะ
โอ้คุณยายฝันว่า
นั่งคุณยายนั่งเบิ่งกับไผก่อ
ไปนอนตัวเดียวน่ะ
โอ้ไก่น้อยตัวเดียว
สามคนมานั่ง
ตีเลขได้แล้ว
มานั่งกะตีได้ตัว
เออตีได้ตีเลย
ตีได้ได้ค่ะคุณยาย
โอ้ยก็ย้อน
อัน มานั่งมึงเฮียงกันมึงไก่น้อยมันแล่นเข้าหูเออ
ครับ
อันลูกขอใหม่นะคะคุณยายพอดีว่าคุณเปิดกล้อง
แล่นออก
อันคุณยายว่าอันไก่น้อยฝันว่าไก่น้อยแหลกออกแรงเขาบ่คะ
แล่นออกแล่นเข้าในหู
ไม่รู้
มันเข้าหู
เบิ่งเด้อ
มันเข้าไปแล้วมันแล่นออกมา
แล่นออกแล่นเข้าในหูออกได้เด้มันว่าออกได้เด้มันว่าแล่นไปแล่นมา
เออ
ก็นั่งเบิ่งมันอยู่สามคน ก็091 391ตัว
เป็นยังคือว่า091คุณยาย
เอ้าหูมันเป็นศูนย์เนาะ
โอ้เป็นศูนย์
ไก่กับเก้าเนาะ
อืม
เออ
ไก่ตัวหนึ่งกับเก้าหนึ่ง
งูมันเป็นศูนย์อยู่แล้วเพิ่นบอกให้เบิ่งอยู่แล้ว
ไก่กับเก้าบัดนี้ก็ไก่ตัวหนึ่งเป็น091คัน 391นี่ก็คน3คนเนาะ
091 คนสามคนนั่งเบิ่งเอ้ยถูกเด้อ
ไก่ตัวหนึ่งแล้วก็ไก่กับเก้านะครับ
เห็นบ่เป็ด
นั่งหัวไก่เลย
ท่านผู้ชม
เห็นบ่เป็ดหน่อยเนาะ
นั่งหัวไก่หน่อย
แม่นอยู่เป็ดน้อยก็ยังง่อยเอือก็ยังบอก28 28ได้ว่าก็ออกอีหลี 2882
เป็ด 28 นี่ไก่เพิ่นบ่บอกเพิ่นให้เบิ่งเพิ่น
แต่ว่าให้เบิ่งซื่อ
ให้เบิ่ง
เบิ่ง ซื่อๆแล่นออกแล่นเข้า
เพิ่นคือสิบอกว่าคันเพิ่นสิบอกเป็นโตเพิ่นก็บ่บอกดอก
กลับออกกลับเข้า เป็น 190 ไปจั่งซี้ก็ได้
เพิ่นให้เบิ่ง เขาหู้นั่น
โอ
390ไปจั่ง้ซี้ก็ได้
เขาหู้ให้เบิ่งเอา
อืม
อ๋อ
อืม
กลับเอาเพิ่นสิว่าบ่ออก
ครับ
แล่นกลับออกกลับเข้า
เขาเลย กลับไปกลับมา
เออ ได้อยากหัว
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อที่ว่าสิแล่นเขางูให้เบิ่งบ่แล่นเข้าแล่นออกแล่นเข้าแล่นออก
บ่ เออ แล่นออกแล่นออก
เออแต่ว่าสามคนหูจักอยู่ว่านั่งกับผู้ใดแน่คุณยาย
เออ บ่รู้บ่รู้
แต่หูจักแต่ว่านั่งเบิ่งสามคน
เบิ่งสามคน
อ๋อ
บ่รู้คน
เพิ่นก็พากันหัว
เบิ่งนำแม่ยายเพิ่นว่า เบิ่งอิหยังเพิ่นว่า โอ๊ยเบิ่งไก่น้อยมันแล่นเข้ารูแล่นออกแล่นเข้าอยู่นี่อุ๊ยอีหลีซัวล่ะเพิ่นว่า
หัวขวน
อือ
โอ้ยเนาะจังซี่ก็มีเนาะ
ตายเออ จั่งซี้ก็มี
แปลกๆเนาะเจ้า
แต่ว่าก็บ่แน่เด้นะครับท่านผู้ชมเห็นบ่เป็ดหน่อยก็ไผสิว่ามันสิเป็นเลข 8228เนาะมาบอกก็ออกดีๆเนาะ
หยังว่า อืม บ่แล้ว อืม อืม
งวดนี้อาจจะบอกว่าบอกเป็ดคล้ายๆปริศนาในไม่ได้เนาะ
อีหลีค่ะ
แม่นแม่น
อืม
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อว่าซั่นสิแล่นเขาหู้ให้เบิ่งว่าซั่น
อืม อืม
หู้ก็ศูนย์คือความคุณยายว่า
อืม
ไก่ก็เก้าก็
ไก่นั่นล่ะว่าไก่นั่นล่ะ
อืม
หนึ่ง
มันบอกให้
อืม
อ๋อ
คุณยายเบิ่ง
อืม
091391ครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
เอาพอดีมาเจอกับคุณยายของครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็เลยจะมาถามความฝันคุณยายของ ได้ยินว่าคุณยายของเพิ่นฝันอยู่เนาะแต่มาถามเบิ่งว่าคุณยายของฝันแนวใดฝันดีมีตัวเลขไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ก็เอาควบกันเลยล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมควบเลย
ว่าคุณยายเพิ่นก็บ่มีความฝันหลายเพิ่นก็มีแต่ว่าไกลหน่อยแล่นเขาแล่นออกครับก็จะมาฟังเบิ่งความฝันของคุณยายของเนาะครับเนาะ
อืม อืม
ค่ะ คุณยายของ
ครับกราบสวัสดีครับคุณยายของ
ค
สวัสดีค่ะคุณยา
กราบสวัสดีครับ
่ะ
ยของนะคะ
อืม
เป็นหยังต้องมาถามคุณยายของเพราะคุณยายของนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฝันแม่นครับผมท่านผู้ชมฝันแม่นเนาะฝันแม่นแต่ว่าบ่ค่อยได้ความฝันคุณยายของได้
ค่ะ เออก็เพิ่งนี่ล่ะ
ส่วนมากจะเอาได้ตัวเลข
อืม
จากคุณยายแล้วมาเอามาเสี่ยงเพิ่นจังจะบอกนะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ได้เสี่ยงแต่ว่าเพิ่นมีความฝันก็เลยมาถาม
เออ
มื้อนี้คุณยายของฝันเองเลยนะคะ
เบิ่งว่า แม่นมาถามเบิ่งว่าฝันแนวใดคุณยายเว้าสู่ฟังแหน่
อืมฝันเอง ฝันเห็นเขาตักข้าวก็เลยถามเขา ว่าสิตักข้าวไปไสล่ะนางว่าจั่งซี้ ยายสิตักข้าวไปขายเพิ่นว่าจั่งซี้ ยายก็เลยย่างกายเพิ่นไป อ้าวมันตักข้าวสองคนตั่วนี่
ตักข้าวเปลือกนี่บอกคุณยาย
ข้าวเปลือกนั่นล่ะข้าวอยู่เทิงเล้าเขา
ครับ
ฮ้วยมันสิเป็น294เด้นี่เลยยายว่า อั่นหูเมื่อขึ้นบัดนี้ถามเขาแล้วพู้นหูเมื่อขึ้นตี 4
ตีสี่
อืม ฝันนั่น หูเมื่อขึ้นนอนบ่หลับเลยบัดนี้เอ้า
เอาเป็นหยังคือว่าเป็น 294
ฝันมีแต่สามมี
เพราะว่า
ตีสามตีสี่
มันตักสองคนแม่นบ่
ครับ
เออข้าวนั่นมันตักใส่กระสอบปุ๋ย ไปขายอ้าวสอบปุ๋ยนั่นมันเป็นสี่เด้ลูก
โอ้สอบปุ๋ยเป็น4บอกคุณยาย
อืมเป็นสี่อืม
294
เออ294
294
อืม 294
คุณยาย270อหย่างก่อน3 391
391ก็
391
091
091 ก็จ้ะ
ของคุณยายของนี่27294
เขียนไว้
หนูขอสอบถามใหม่นะคะคุณยายเก่านี้ก็คือมาจากเขาแม่นบ่คะคุณยาย
เออมาจากเขาเพราะว่าเก้านี่มันเป็น เขาน่ะมันเป็นเก่าอยู่แล้วลูกจังได๋
โอ้
ค่ะ
มันก็เป็นเก่าอยู่แล้วเออ
ค่ะ แล้วก็กระสอบคุณยายก็ตีเป็นสี่
ก็สอบ ปุ๋ยน่ะมันก็เป็น4อยู่แล้ว
เคยได้ยินอยู่เคยได้ยิน คนทั้งไหนนี่ล่ะแต่ว่าจำบ่ได้
มันฝันแบบนั้นมันเคยไปจังซั่นนะ
แม่นอีหลีเขาเจ้าจะตีกระสอบปุ๋ยเป็น4
แม่สิเว้าให้ฟังมัน เออ มันฝันแบบนั้นบ้านนอกบ้านนาฝันแบบนั้นเขาตีแบบนั้น
ครับ ครับ
เออ มันเป็นเลขแบบนั้นคันมันมาแบบนั้นนะลูก
แนวไผแนวมันเนาะค่ะเนาะคุณยาย
เออนั่นล่ะ
294ครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
คุณยายของช่วงนี้บ่ค่อยได้เอาเลขของคุณยาย 270ไปนอนเสี่ยงครับ
เออบ่ แต่ว่าฝันนั้นว่าติดตานะ
แม่นบ่คุณยายของ
เออก็ว่า กูฝันตัวนี่กูบ่ได้เสี่ยงเลขคือกูฝันเจ้าของว่าในเจ้าของนั่นนะ
ฝันอยู่บ้านนี้บ่หรือฝันอยู่เมืองอุบลโอ้อยู่เมืองอุบล
ฝันอยู่หุ่น ฝันอยู่เมืองอุบล
เมืองอุบลเอาสิถามได้คันว่าอยู่เมืองอุบล
ว่าเมืองอุบลนั่นมัน153เด้อ
บ้านเลขที่
เออบ้านเลขที่
153เด้อครับท่านผู้ชมนี่ล่ะพอเที่ยงว่าสิถามบ้านเลขที่นี่ล่ะเพราะว่าถ้าบ่ถาม
เออ
FC เพิ่นก็จะเขียนคอมเมนต์มาถามพอเที่ยงอีกคือเก่าเนาะ
เออ
153กับ 294อันนี้เป็นความฝันของยายของฝันอยู่บ้านทางเมืองอุบลพุ่นครับบ่แม่นอยู่บ้านหลังนี้บ่แม่นอยู่
เออ เออบ่แม่นร้านหลังนี้
บ้าน กันทะลักเนาะ
เออฝันแล้วก็มานะ
ครับผมโอ
มาก็มาคุย้กันกับเพิ่นนี่ว่า <laughs> ข้อยฝันจังซั่นจังซี้เพิ่นเว้าให้ฟังนะ
เพิ่น
ก็ว่าหัวขวัญ
ว่ามานั่งหัวขวนกันกับไก่น้อย
ก็ฝันแปลกๆยายเจ้าคือฝันแปลกๆยายเสี่ยงบ่เข้าดอกลูกเดียวนี่เพราะว่าสวดให้บักน้อยๆอยู่
โอ้ค่าสวดให้หลานน้อย
หลานน้อยอยู่ คัน ยายเสี่ยงก็คือ ทางนี้เลยนะ
อ๋อ
จังสิได้
ก็นอกจากว่าฝันเอาเองเนาะ
เออฝันเอาเอง แล้วแต่เพิ่นสิเข้ามาจังซี่นะ
ครับผม
เฮ้ยงวดนี้ก็ฝันเนาะเพิ่นมาบอกนะคะ
เอองวดนี้ฝันเองนะ
แม่นส่วนมากบ่ค่อยได้ความฝันคุณยาย
เพิ่นมาบอกนะคะคุณยาย
เออนั่นล่ะ
ของเด้
แม่น
บ่เคยเด้อ <laughs> บ่ฝันจักเทื่อเด้อ
บ่แม่นว่าบ่เคยได้เคยได้อยู่แต่บ่ได้ตัวเลข
เออแม่น
ถ้าฝันแต่ก่อนจะฝันว่าได้นั่นได้นี่ซื่อๆจังซี่นะ
เออได้อยู่
ได้กินได้อยากเนาะ
แม่นแต่ว่างวดนี้มีตัวเลขให้พร้อม
เออมีตัวเลขนะมันเข้ามาแบบนั้นนะ
ก็คือ 294 ครับ
แต่ว่านี่ในหนังสือมันก็เข้าได้เนาะยายเนาะเลขพยากรณ์เข้าได้สิ
294นี่บ่คุณยาย
เข้า
294กับ1อิหยังเกาะ
อันของยายนั่น
บ่บ้านเลขที่อิหยังเกาะคุณยาย
153 153เด้อจดไว้เด้อ
153 จดไว้แน่
153
เออ
294 153เพราะว่าในเอมินก็ลืมนะ
เล
<laughs> เอมินเองลืมไว้
แอดมินนี่ลืมไว้เลย
ขที่บ้านเพิ่นออกดีแท้เด้ อยู่หุ่น
แอดมินนี่ตัวดี
ครับ
ออกดีดีเลย
เพราะว่ามันก็แม่นอยู่ดอกครับคันฝันแนวนี้คันมันบ่ออกตัวเลขของคุณยายของมันก็จะเป็นบ้านเลขที่จังซี่เนาะ
เออนั่นล่ะ
มันจะส่วนมากมันจะเป็นแนวนี้
มันเป็นแบบนั้น
อย่างคุณยาย 270อยู่ฝันอยู่นี่คือกันบางครั้งบ่เข้าเลขของคุณยาย270ก็จริงอยู่แต่ว่ามันมาเข้าบ้านเลขที่อย่าง 86งวดนั้นก็ออกตัวตรงเป๊ะเลยครับ
แม่น แม่นแม่นแม่นมันเป็นแบบนั้น
086ผมเที่ยงยังจำได้อยู่
แม่น
เอา
มันเป็นแบบนั้น
ก็ตัวเลขก็จะบ่หลายครับผมของคุณยาย270ก็ยังพอเที่ยงบอกไปละครับคือ0 0 91แล้วก็
91 91
เออ
391ครับผมแต่
คันกลับก็คือ3คือ190จังซี่นะ
แต่ว่า
อ๋อ
เออเด้อ
อย่าลืมโต๊ะของยาย
อัน1718ที่คุณยายพระภูมิเจ้าที่เพิ่นมาบอก
เอออย่าลืมเออนั่นล่ะ
งวดก่อนนั่นครับท่านผู้ชมตั้งแต่ต่องวดพุ่นครับ
แต่ ต่อหัว
นั่นล่ะย่านมันตามหลัง
กระโดนน่ะเด้ยายพระภูมิเจ้าที่เพิ่นบ่มา
ว่ามา
งวดนี้มาทั้งคุณตาทั้งคุณยายเลยครับมาว่าหายดีแล้วว่าซั่นรักษาตัวหายดีแล้วมาหาคุณยาย 270
เราป่วยเราบ่ค่อยได้มา ถ้ายายสองยาย
ครับผมก็อย่าลืมเนาะครับเนาะให้มาก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะ
พิจารณาเบิ่ง
เอาตัวเลขขึ้นให้เบิ่งเนาะครับว่ามีตัวใดแน่ของคุณยายของหรือว่าของคุณยาย270เนาะครับเนาะเดี๋ยวเฮาไปฟังไปเบิ่งนำกันครับว่าตัวเลขของคุณยาย
ค่ะ
พิจารณาเอานะ
270เป็นตัวใดของคุณยายของเป็นตัวใดพอเที่ยงก็จะชี้แจงจะเอาขึ้นกระดาษให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
มักก็เอา
ค่ะ อัน
ครับผมพอเที่ยงก็จะมาสรุปตัวเลขของคุณยาย270กับคุณยายของให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ นี่ครับตัวเลขของคุณยาย270ก็จะเป็น091กับ391ครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าเลข1718นี่เป็นคุณยายพระภูมิเจ้าที่กับคุณตาพระภูมิเจ้าที่ครับเพิ่นบอกมาเนาะ หลักของคุณยายของนี่ก็จะมีอยู่294ส่วนบ้านเลขที่ของคุณยายของที่ฝันอยู่เมืองอุบลนั่นก็คือ153เอาให้ท่านผู้ชมทุกท่านลองพิจารณาเบิ่งเอาเองครับตัวเลขก็มีประมาณนี้ครับผมเนาะอาจจะ แบ่งกันเป็นคนละชุดก็ได้ครับของยายของชุดหนึ่งของคุณยาย270ชุดหนึ่งครับผมแต่ว่าคลิปนี้เห็นว่านางอยู่น้ำกันก็เลยเอาลงพร้อมๆกันเลยครับไผมักชุดใดกะพิจารณาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับแนวทางประจำงวดของวันที่16มีนาคมพ.ศ. 2565ครับผมไผมากระจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานให้ท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาคิดเอาเองครับผมเนาะคิดเอาเองว่ามักชุดไหนหรือว่าบ่มักชุดใดก็แล้วแต่ครับผมครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel นำเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปได้เดินทางหาคลิปดีๆตัวเล็กๆมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องต่อไปเนาะครับเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีและโชคดีเฮงๆตลอดปีตลอดไปนะครับผมไปละครับ
มันมาออกมันสิมาออกทั้ง มา มือใหม่เด้บัดมันสิว่าออกงวดใหม่ มันสิตามหลังมาเลย คันมันบ่ออก